สวัสดีเพื่อนๆนะครับทาง DEN COOL CHANNEL ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนาเดชครับ มา พาพี่น้องเพื่อนๆของเราได้ชม เรื่องราวของการขุดคลองไส้ไก่ คลองซอยของ น้าเหลิมครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับผมชอบจังเลยครับ คือตรง ตรงขอบบ่อฮะมันเป็นปีกผีเสื้อครับ จากปุ้งกีรถไมคโครฮะ สวยงามมากครับ
ปุ้งกีสโลป
เรียกว่าปุ้งกีสโลปฮะนี่ฮะงบประมาณเบาๆนะครับนี่ฮะดูภาพรวมๆครับ เพื่อนๆครับนี่ฮะ อย่างนี้มันจะป้องกันตลิ่งพังนะครับ เวลาเรา ขุดส่วนใหญ่ขุดแล้วมันจะเก้าสิบองศาฮะ ปุ้งกีแมคโครจะขุดลงไป ตรงดิ่งเลยฮะเก้าสิบองศาแต่นี่เป็นสโลปครับ ปุ้งกีปีกผีเสื้อครับ นี่ฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจเรื่องราวของการขุดโคกหนองนาปรับเปลี่ยนพื้นที่หรือ ทำเป็นเรื่องราวของ เอ่อ
นี่บอกว่า
ร่องสวนนะครับ หรือคลองไส้ไก่คลองซอยก็ตามแนะนำให้ให้ขุดแบบนี้ฮะ มันจะป้องกันการพังทลายของ ตลิ่ง นี่ฮะสวยงามมากเลยครับเราไม่ต้องไป ทำเป็นศิลปะอะไรมากมายหรอกฮะเอาตามพื้นที่ที่จริงจริงๆเราเป็นยังไงก็ขุดอย่างนั้นเลย แต่ข้างบนนี้พี่เหลือมก็จะลง ไม้เศรษฐกิจนะครับเป็นผลไม้เป็นไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างหรือไม้ห้าระดับ อีกทีหนึ่งครับส่วนที่ที่เห็นบนคันนาตรงนี้เป็น อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับพี่เหลือม หรือน้าเหลิมของเราแกก็ขายน้ำอ้อยขายของหวานเป็นผู้ชายขายน้ำ นะครับมานานพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ทำงานแต่
อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งของ สวนพี่น้าเหลิมของเราฮะนี่ นี่หัวหน้าพิมพ์กำลังเดินชมอยู่ฮะ น้ำที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้เป็นน้ำจากพลังงานโซลาร์เซลล์ครับเป็นน้ำบาดาลฮะ ที่ดึงขึ้นมาใช้ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ครับ
อยู่ตรงขนาดกลางอ่ะ
ครับก็แดดออกน้ำก็ไหลฮะแดดออกน้ำแตกครับ
เดินรอดเดินรอดไปตรง
นี่ก็จะเอาน้ำใส่เพื่อที่จะปล่อยปลาแล้วครับ
เดินรอดไปตรงนั้นจะเห็นอะไร
นี่ครับ ผมชอบครับ
เดินรอดไปตรง
ผมเลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูทาง DEN COOL CHANNEL ครับ
ตรงตรง ไหนเห็นอะไร เดินลอดไป
ว่าการขุดคลองซอยคลองไส้ไก่หรือ
ตรงโอ่งอ่ะ ตรงโอ่ง
ปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นโคกหนองนาเราต้องสโลปตลิ่งแบบนี้ฮะ
โอ่งฝั่งโน้นโอ่งฝั่งโน้น
นี่มุมหนึ่งครับ
โน้นโอ่งตัวนี้โอ่งโน้น
อ่าเพื่อนๆครับแบ่งปันความรู้กันครับ นี่ครับน้าเหลิมแกก็เริ่มที่จะปลูก หญ้าแฝกเพื่อที่จะ ดึงหน้าดินแล้วนะครับนี่ป้องกันการพังทลายของชั้นดินฮะ ปลูกหญ้าแฝกแล้วครับนี่นะครับเดี๋ยว อีกหน่อยนึงน้ำโซลาร์เซลล์เต็ม ตลิ่งของคลองก็จะซึม เนี่ยมันจะซึมอย่างนี้ฮะน้ำก็อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบเซนนะฮะซึมขึ้นมาได้เลยครับถ้าระดับน้ำสูงๆขึ้นมาก็จะซึมถึงหญ้าแฝกที่แกปลูกนะครับ นี่เห็นไหมครับ
อย่าทำเกินหน้าเกินตาเขาเดี๋ยว
นูนครับ น้าเหลิม อ่าเพื่อนๆครับคนที่ยืนอยู่หน้าเราตรงนี้ครับคือน้าเหลิมครับสวัสดีน้าเหลิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงฮะกระเป๋าเบาไปเลยไหม
ก็
สามหมื่นเท่าไหร่ที่ขุด
สามสามหมื่นคือสบายสบายกระเป๋าน่ะไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่
อ๋อครับครับ
ไม่ไม่เบาเกินไป
อ๋อก็พอประมาณเนาะ
ก็พอประมาณใจรัก
งบประมาณ ถูกใจไหมพี่เอคลองที่ขุด
ถูกใจมาก ถูกใจมาก
โอเคฮะงั้นก็
ติดตามมาเป็นปีแล้วกับทีมงาน
อ๋อทีมงานรถขุดเนาะ
ใช่ใช่ทีมงานแล้ว
อ๋อครับ
ติดตามมาเกือบเป็นปีแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนๆที่สนใจการขุดเอ่อ ที่มีแมคโคร
ผมกี่สโลป
ปงกี่สโลปหรือเป็นปีกผีเสื้อถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แชท
ครับ
มาหาพี่เหลิมโดยตรงหรือคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยว DEN COOL CHANNEL จะ หาข้อมูลมาเพิ่มเติมตรงนี้ที่นั่งอยู่นี่ใครฮะอ๋อน้าพิมพ์
ทีมงาน
ทีมงานบอกว่าน้าพิมพ์นี่มาไกลเนาะดู
ทีมงาน
มาไกลครับ
ท่าทาง
มาจาก
มาจากพี่ไม้
จากพี่ไม้ครับ
ตำบลพี่นายพี่ไม้ครับผมมาตำบลดูครับก็สนใจเรื่องการขุดโคกหนองนาการขุดปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็น ร่องสวนเป็นคลองไส้ไก่เป็น คลองซอยใช่ไหมครับมาดู
ครับ สนใจครับ
มาดูแบบอ่าคิดว่ามีงบประมาณแล้วจัดเลยใช่ไหม
น่าจะครับ
จัด จัดตามงบประมาณ
เออครับอันนี้อันนี้จับจับอ้อยเขาทำไมนี่จะเอาอ้อยเขาบอกเลย
นี่จัดตามงบประมาณ
อ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่ชอบเลย
ไง เออของหวานเนาะอ่าอ่าพี่พิมพ์เราก็
นะเคยเคยชอบเคยทำ
นาพิมพ์เราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราครับ
ทำอยู่แต่ไม่ไม่เยอะ
นาพิมพ์ทำแน่นอนเนาะ
ครับ
เออทำแน่นอน หรือหรือนอนแน่
นอนนะ
แน่นอน
เอาแน่นอนครับ
เออเออโอเคโอเคครับต่อไปจะไปตามคลิปของ
นอนแน่เลยไม่เอายังไม่เอาหรอก
พี่พิมพ์นะครับที่บ้านบิง
ตำบลพี่ไม้
ตำบลพิมายของเราอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจากเพื่อนๆไป ห่วยยังไงต่อ <laughs> ขออำลาเพื่อนๆเดี๋ยวตัดออกไปตรงนี้